สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ ตอนนี้เจอกับกลุ่ม FC กลุ่มใหญ่เลยนะครับ
สวัสดีครับผมคุณน้องสวัสดีครับคุณโสพล
มาจากไหนกันเนาะครับเนาะมากินส้มตำที่บ้านลุงพลเลยเนาะ
ตอนนี้
วันนี้ มาจากทางไหนล่ะครับ
พีสกินนะฮะกับ FC
เป็นยังไงเนาะแซ่บบอกครับ มารถตู้บอกครับ โอ้มาจากจังหวัดไหนครับ
จากสว่าง
อ๋อสกลเนาะมาจากบ้านลุงพลเลยเนาะ
สว่าง
สว่างก็อยู่ใกล้บ้านลุงพลเลยเนาะ
บ่ไกลเด้อ
อืม
ไกล
ขี่รถอยู่มานอนเนาะ
ใกล้อยู่ครับใกล้อยู่
โอ้อยู่
บ้านเกิดเพื่อนอยู่วานอนครับ กำลังกินส้มตำกันแล้วอร่อยกันใหญ่เลย
ค่ะ
ครับตามสบายเลยครับ ส้มตำแม่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ เลี้ยง
ไม่ออฟบอก
ยูทูบเบอร์เลี้ยง FC ด้วยนะครับ วันนี้ FC มาเยี่ยม บ้านลุงพลเยอะเป็นพิเศษเลย
ปลอดสาร
ไปว่ากิน ไปว่าง่วงนอน
เป็นอย่างจะ
ค่ะนี่ค่ะ ก็ไปนั่ง
บรรยากาศวันนี้โดยรวมนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ
นะไปนั่งโต๊ะนะมันจังกว้างค่ะ แม่นไปนั่งโต๊ะกินหลายๆคนมันจังแซ่บค่ะ
ช่วยสบาย
มาแต่ใส่ค่ะนี่
คือบ่ตำจักสองจานนะครับ
ตำเลยค่ะตำกินได้ตลอดเลยค่ะ
ตำซะอีกตำอีกกับผมพอกินเนี่ยนะ
ตำอีกโลดค่ะ
ตำอีกเลยครับ
ว่ามันสิบ่เสียช่วยตำแซ่บ
งอยแซ่บเลยเนาะ
เรียกวิวันตำมาแซ่บบ่
แซ่บน้ำปลาแดกเหรอครับ ปลาแดกดีครับปลาแดกดีไปแซ่บ กองทุนหมู่บ้าน โอทบ
ส้มก็กินได้ลูกกินได้ขนมก็กินได้กินเลยจ้า กินได้เลยลูก
ไปตำ
ตำเลยค่ะตำเลย ตำได้ตามใจชอบเลยเด้อค่ะ
ตำอีกด้วย
ตำรถครับ ตำให้มดเส้นนั่นแหละครับ
กันมาหุ้งมดกับมี่อีกค่ะ
พยาพาเข้าไปนะ ป้าแตนกำลังขาย
วันนี้ตำจนหอดค่ำคุณล่ะค่ะ
โอ้ยกินอิ่มแล้วจังตับเข้าไป กินก่อนค่อยไปพร้อมกันก็ได้
ตั้งใจจะมากินกับหมูครับ
อยากแล้วมาหอดมันหนังนี่เนาะ คิดวางหมดเลย
เข้าไปถ่ายรูปกับลุงพลหรือยังครับ
เดี๋ยวกินตำบักหุ่ง
ครับ ป้าแตนก็อยู่ข้างในนะครับ มาเป็นครั้งแรกบ่ครับ
ครั้งที่สอง
โอ้ครั้งที่สองแล้ว
ปีไก่มาเนี่ยเดือน
โอ้
งานผ่าน
งานบวงสรวง
ปีไก่เมื่อเหมือนเพื่อนนั่นกำลังเหมือนเรียก
ครับ
เอา ว่ายังเขาเอิ้น
รถบวงสรวง
รถแห่นะรถแห่บางงาน
บวงสรวงพญานาค
เพิ่นยังบ่ทันได้ตั้ง
ครับ
ได้ตั้งตอนนั้น
ออกจากนี้แล้วสิไปใส่ต่อแล้วครับบัดนี้ ไปเที่ยวทางใดต่อ
มาแต่ทำผาแดน
โอ้ไปมาแล้ว
ก็มาทำวัดลุงพลโอบ้านลุงพล
ครับ
ไป เตางอยแล้วก็ไปพระธาตุเชิงชุม
เห็นว่าไปหลายที่เติบอยู่
สี่หม่อง
ครับ
เป้าหมายสี่หม่องมาแต่ได้สองหม่อง ขับบ้านลุงพล
ค่ำแล้ว ค่ำอยู่บ้านลุงพลพอดี
ร้านว่าจะไปบ้านคนดัง
เออ
บ้านคนดัง
โอ้
ดารา
FC รุ่นเล็กนะครับอยู่ FC รุ่นเล็ก FC รุ่นเล็กของลุงพล
เบิ้งเบิดมือเบิดขึ้นเฮ็ดกับเขาก็เบิ้งโอ้
ครับ มื่อนี้ก็เลยมาให้กำลังใจเนาะครับเนาะ มาให้กำลังใจลุงพล ครับ
ผู้บ่เคยอยาก
เคยมาก็อยากมาสิ
เมื่อกี้ยังบ่มีกำแพง
ชิมดูบัด
วันนี้มีลำหรือเปล่า
มา
ยังไม่ทราบครับวันนี้ ส่วนมากจะมีช่วงเย็นนะครับ เช้ากับเย็น
สวัสดีครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงตรงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ซีก็ขอถ่ายรูปกับป้าแตนนะครับ
580 บาท ครีมหนึ่งกระดังหนึ่งราคานะครับ 1,580 บาท ปกติ 2,280 บาทนะครับ โอนส่งฟรีปลายทางบวก 60 บาท เริ่ม 12 มกราคม ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 เท่านั้นนะครับ ทุกวันอังคารนะครับ 9 โมงถึง 4 โมงเย็นโดยประมาณนะครับ เวลาที่เหลือเป็นเวลาของแอดมิน 8 โมงถึง 9 โมง แต่แอดมินจะกักตัวนะนะครับ
มาเป็นทีมนะครับนะ
แต่งตัวก็จะเสร็จตอนเย็นก็เตรียมตัวจะกลับบ้าน
สองสี่ หก เจ็ดแปดเก้า
มีเวลา
10โอ้10กว่าคนนะครับรวมน้องๆด้วยเนาะ
นี่ เช้าชั่วโมงหนึ่งเย็นชั่วโมงหนึ่ง
เต็มคันรถตู้พอดี
สวัสดีปีใหม่นะครับครีม2เซรั่ม1ฟรีเจลล้างหน้า1 ขวดนะครับวันนี้มี
หนึ่งสองสาม action
หนึ่งสองสาม
นะครับโปรโมชั่นพิเศษมาก
นี่
หนึ่งสองสาม
ปกตินะครับ
นะครับ
ปกติราคา 3,270 บาทนะครับ
เดี๋ยว มันย้อนแสงแม่
ขายอยู่ที่ราคา
มันย้อนแสง
โอเคโอเคทางนี้ไม่ย้อนไม่ย้อนโอเคสวยสวย
2,470 บาทเท่านั้น นะครับ 3,000 บาทครับ
หนึ่งสองสามโอ้เห็นปู่ปาริจิตด้วย
3,000 บ่ อ่านนี่3,000 บ่
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
อธิบายตามขั้นตอนเด้อ
โอเคสวยมาก
เวลาเขาสั่งสินค้าเราต้องเข้าใจนะครับ
ที่แวะมานะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
FC ตัวจิ๋วก็มีนะฮะ
โอนนะครับถ้าโอนนะครับส่งฟรีนะครับถ้าโอนไม่มีค่าจัดส่งนะครับ
นี่จัดปู
FC เข้ามาให้กำลังใจป้าแตนนะครับ
ถ้าเก็บเงินปลายทางนะครับก็จะมีบวกค่าจัดส่งนะครับ 60 บาทนะครับ
นี่ FC นะครับ ก็วันนี้ก็ FC มาเยอะนะพี่น้องนะตั้งแต่เช้ามาก็มากัน
โปรสวัสดีปีใหม่นะครับโปร2นะครับ
เรื่อยๆนะ
ครีม1บวกเซรั่ม1เจลอาบน้ำ1 แถมฟรีเจลล้างหน้า 1ขวดนะครับปกติราคา
นี่นะคะ FC ก็มารอนะคะมารอพบป้าแตน กินส้มตำรอ
2,870 บาทนะครับ
พอป้าแตนออกมาก็ได้ถ่ายรูป
ขายพิเศษอยู่ที่นะครับราคา 1,979 บาทเท่านั้น
ดูนี่คือค่ะใส่ครีมค่ะ
ดีใจกับลุง
ไม่อยาก
ที่มีหยังป้า
FC ดูที่ว่าเพิ่นสั่งครีมสำหรับอังกฤษ150ขึ้นนะ สั่งครีมใส่
ถึงกัน
มาที่นี่อันไม่ยามันใส่ไปบัดลูกร้านเห็นลูกร้านก็อยากใส่เน่าค่ะเป็นจังซี่มาก จัดไปจัดไปแม่มาไปแม่มาค่ะมา
คึกคักเลยนะครับพี่น้องนะ
เป็นจอยค่ะหนูน่ะ ไม่ให้กิจกรรมกับคนจอค่ะ มีกับเลยค่ะ
ไม่ได้ฟังกับลุงพลจ้ะ
ผู้กระเบื้องมันก็แล้ว ไม่บอกได้ป่ะ เปลี่ยน